ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่ห้านะครับ ในชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นห้านะครับ เจาะก็จะมีห้า ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ ส่วนชุดที่สองฮานอยคู่มิตรนะครับก็เด่นศูนย์นะครับ เจาะก็จะมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดและก็ศูนย์ เก้านะครับ ผลของวันที่สี่นะครับของวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับก็กินเฮลนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่ว่า ตัวเด่นของเรามาเป็น หลักร้อยนะครับในชุดที่หนึ่งนะครับเด่นศูนย์นะครับ แต่ถ้าให้ดูให้ดีนะครับปวดใจนะครับปวดใจจริงๆนะครับขอเอาของวันที่สามที่ผ่านมานะครับ แปดหกแปดเจ็ดนะครับผมเน้นแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดขอเอามา ทั้งหมดเลยนะครับ หกแปด เจ็ดแปดแล้วก็แปดหกนะครับ ก็แสดงว่า เขาดึงเลขอีกแล้วนะครับโอ้โห ปวดใจนะครับ และที่ปวดที่สุดก็คือ วันที่สามนะครับผมฟันหนึ่งเจ็ดนะครับผมเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดผมฟัน ก็มา วี ไอ พี นะครับ ก็แสดงว่าการผลคำนวณก็ เข้าอยู่นะครับแต่ว่าแค่เขาดึงเลขไม่ให้ออกแค่นั้นนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ สุดปัญญาจริงๆนะครับถ้า ผมก็พยายามคำนวณให้ดีแต่ว่า มันมาหลุดนี่ไม่ใช่หลุดนะครับแต่ว่าเขาแค่ดึงเลขตัวเลขเราของเราไว้นะครับ คือไม่ให้ออกนะครับแล้วก็มาออกวันอีกถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับโอ้ โหสุดๆนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปแล้วผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับเด่นห้า ตัวที่ผมเน้นห้า ห้านะครับห้า เจ็ด แล้วก็ห้า แปดนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็เด่นศูนย์นะครับ เน้นศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับผมฟัน ห้า ห้านะครับ ผมฟันห้า ห้านะครับ แล้วก็ฮานอยคู่มิตรนะครับ ผมฟันศูนย์ แปดนะครับ ผมมารอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะจะให้หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่ให้เขาคงดึงเลขอีกเลยนะครับ ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ